ดูคลิปของพี่โอกับพี่ภูริอยู่ อยากรู้มากว่าเห็นแบบลงใต้ไปเบตงเหมือนข้ามไปมาเลเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แชร์ทริปหน่อยได้ไหมครับเป็นไงบ้าง
คือ
คนนำ
ครับ
ให้เขาพูดเลย
แค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับ
ครับ
ครับ
ยังเหนื่อยอยู่เลย
เหนื่อยจริงเหรอคะ
เหนื่อยซ่อมรถครับ
โอเค ยังไงบ้างคะ
คือแต่ว่า มีมีโอกาสได้เดินทางไปกับโอก็ดีใจมากเลยนะ เพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้เจอเรื่องราวต่างๆมากมายเลย เจอผู้คนน่ารักมากๆ แล้วก็มีการแนะนำกันด้วยในระหว่างเดินทางเนี่ยทริปแรกที่เราจังหวัดแรกที่เราไปก็คือสตูล
ครับ
อืม
ใช่แล้วก็ได้แวะกินด้วยเมนูคู่ฟินที่นั่นก็คือร้าน
ห่อเจี๊ยะ
หอเจี๊ยะอ่า
โอ้นี่คือพูดเป็นเสียงเดียวกันขนาดนี้วันนี้ต้องชิมแล้วแหละต้องมีให้ชิมแล้วแหละ
ครับ นี่เลยฮะซาลาเปาลาวาครับนี่
โอ้โหที่โอ้บอกว่ากินแล้ว
หมดเลย กินแล้ว
ครับ
นะคะ
คือ
เขามีแจกอุปกรณ์ด้วย
วันวันวันนั้นเนี่ยอาจอาจจะแบบมันเป็นมื้อแรกของวัน แล้วเราต้องเร่งรีบด้วย
ค่ะ
มันเป็นมื้อรองท้องจริงๆนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องเตรียมเวลาไว้ซ่อมรถ
ใช่ครับ
เราก็เลย
อุ้ยเร่งมากพี่ลิวันนั้น
ครับ
อย่างนี้ควร
เร่งมาก
เร่งมากวันนั้นเร่งมาก
ห่อห่อไปบนรถด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะซ่อมหลายรอบ
ผมก็เลย ถูกก็เลยซื้อซาลาเปาเนี่ยให้โอ้กิน กินหน้ารถด้วยครับ หน้าร้านแล้วก็หน้ารถเลยแล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่าติดใจในรสชาติมาก
ผมเกือบเอาไอ้ซึ้งของร้านหอเจี๊ยะกลับบ้านแล้วเพราะพี่พี่ภูริรีบมากโอ้ไปเร็วโอ้ต้องไปแล้วทำเวลา
ๆครับ เร่งมากครับ
อย่างเงี้ย
ครับเพราะว่าการเดินทางมันยาวนาน
แล้วกินซาลาเปาอย่างเดียวเหรอคะ
กินวันนั้นเรามีโอกาสได้กินแต่ซาลาเปาอย่างเดียวที่ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าก็พอเดินทางไปเรื่อยก็ลงใต้ไปอีกเนาะ
ครับ
วันนั้นเราก็ไปถึงสงขลา
ค่ะ
หาดใหญ่ก็ไปอันนั้น